บทพิสูจน์ ของการเมือง ที่ตรงไปตรงมา เท่านั้นที่จะอยู่รอดและจะอยู่เป็น ถาวรตลอดไป กรณีของ พรรคเพื่อไทย ที่ ผิดพลาดมาตั้งแต่การตบัดสัตว์ข้ามขั้ว แล้วก็ หักหลังเพื่อนมิตร ทำให้ทั้งพรรคเพื่อไทยเองเสียโอกาสจนมีอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับแล้วก็ทำให้ประเทศเสียโอกาส ถ้าเกิดว่าตอนนั้นถ้าพรรคเพื่อไทยยังตรงไปตรงมายังยืนหยัดยังยืนยันในอุดมการณ์ของตัวเองตั้งแต่แรกนะครับไม่หักหลังไม่ เปลี่ยนไปไม่เปลี่ยนใจไม่ไปข้ามขั้วไม่หลงดิวนะครับนะกับกลุ่มอนุรักษ์นิยมป่านนี้สภาพของพรรคเพื่อไทยก็คงจะไม่ได้เป็นแบบนี้ป่านนี้ประเทศไทยก็คงไม่ได้เป็นแบบนี้ นี่เป็นเพราะว่า ท่าน ไปหลงคารมนะครับหลงคารม กับ สิ่งที่ ท่านเคยเป็นคู่ต่อสู้เพื่อเรียกคารมหลงคารมศัตรู หลงคารม ลูกน้องนะครับนะ หอกข้างแค่นะครับจนทิ้งเพื่อนนะครับที่จริงใจทำให้ต้องเจอสภาพแบบนี้ทำให้ประเทศไทยต้องเสียโอกาสทำให้ประเทศไทยต้องเสียเวลาในการที่จะพัฒนาไปข้างหน้าถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยนะครับยังยืนหยัดยืนยันนะครับในตอนที่เลือกตั้ง ปี 66 นั้นนะฮะแล้วก็รอเวลาจับมือกับพรรคประชาชนป่านนี้ประเทศไทยเราก็คงจะเดินหน้านับหนึ่งในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญและพัฒนาประเทศคงจะได้เห็นเป็นรูปธรรมขึ้นมาแล้วอันนี้ก็คือเป็นบทเรียนนะครับให้กับคุณทักษิณนะครับราชสีห์นะครับซึ่งเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะครับแต่คราวนี้มาแพ้หนูนะครับแล้วก็มาแพ้ลูกน้องตัวเองนะครับในกรณีที่มีพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเนี่ยครับจะต้องคาบขั้วนะครับมา โหวตให้คุณอนุทินนะครับมาเป็นนายกโดยที่ไม่ได้มี เยื่อใยกับนายเก่าอย่างพรรคเพื่อไทยเลยคงจะเป็นความน่าจะเป็นบทเรียนให้กับพรรคเพื่อไทยทั้งหลายนะครับนะที่เคยดูถูกหรือดูแคลนพรรคการเมืองน้องใหม่อย่างพรรคส้มว่าเป็นเณรบ้างเป็นพระบวชใหม่บ้างแต่เนื่องจากพรรคส้มนั้นเป็นพรรคการเมืองที่ยืนหยัดยืนยันด้วยอุดมการณ์ตรงไปตรงมานะครับจึงไม่มีอะไรที่จะมาทำอะไรเขาได้สถานการณ์วันนี้ทุกคนจะต้องพึ่งพรรคส้มหมดนะถ้าใครไม่พึ่งพรรคส้มก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลและพรรคส้มก็ไม่มีทางที่จะหลงคลมหรือหลงคำหวานล้อมใดๆที่เข้าไปร่วมกับรัฐบาลนะครับเพราะว่ามันก็ ไปได้ไม่นานเพราะว่ามันเป็นกับดักของรัฐธรรมนูญเท่านั้นนะแต่รอนะครับพรรคส้มรออดเปรี้ยวไว้กินหวานได้รอการเลือกตั้งใหม่แล้วเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยก็จะตาสว่างจากการเมืองที่มัน ก็เรียกการเมืองที่หักหลังกันไปหักหลังกันมานะครับนะทุกวันนี้นะครับผมเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับพรรค ประชาชนจะตาสว่างและประเทศไทยก็จะสามารถผ่าวิกฤตของประเทศได้นะครับโดยที่มีพรรคประชาชนนะครับเขายืนหลักในยึดมั่นในหลักการในความจริงใจต่อพี่น้องประชาชนในความตรงไปตรงมานะครับเพื่อจะให้ประเทศไทยเดินหน้านะครับอันนี้พูดวันนี้ก็คือจริงๆมันเป็นความเศร้าใจนะครับของการเมืองแล้วก็เสียใจเป็นอย่างยิ่ง ที่การเมืองนะครับพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งเป็นพรรคที่ยิ่งใหญ่เป็นพรรคที่เคยตัวเองผมเองเคยสนับสนุนมาตลอดแต่ว่าเนื่องจากพรรคเพื่อไทยเองไม่ได้ยึดมั่นในกรอบในอุดมการณ์ของตัวเองทำให้พรรคเพื่อไทยต้องเจอสภาพแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ พูดมาเพื่อจะ เหมือนจะให้มันเป็นบทเรียนนะครับสำหรับพรรคการเมืองใดนะครับที่ถ้าไม่ตรงไปตรงมานะครับมันก็จะไม่ยั่งยืนนะครับพรรคการเมืองอย่างพรรคภูมิใจไทยแม้ว่าเขาไม่เป็นรัฐบาลและรับปากว่าจะดำเนินการเป็นรัฐบาลชั่วคราวแล้วก็จะยุบสภาเลือกตั้งใหม่ถ้าเขาไม่ทำนะครับเป็นแบบนั้นเขาก็จะไม่ผิดอะไรกับพรรคการเมืองที่รอวันตายในอนาคตข้างหน้านะครับ